กฎแห่งกรรม เรื่อง เจริญพุทธานุสติ ปิดประตูอบายภูมิ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ สามอย่างนี้คือพระรัตนตรัย เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด เมื่อนึกถึงแล้วจะทำให้ใจบริสุทธิ์มีความสุขสดชื่นเบิกบาน เป็นสรณะของมนุษยชาติ เพราะการที่ต้องเกิดมาในแต่ละภพก็เพื่อแสวงหารัตนะทั้งสามนี้ แต่ถ้าไปมัวเมาไปแสวงหาสิ่งที่อยู่ภายนอกตัวตน ก็จะไม่มีวันพบ เพราะฉะนั้นจงได้นึกน้อมใจกลับมาเพื่อแสวงหาสรณะอันเป็นที่พึ่งที่แท้จริง ที่อยู่ภายในตัวของตนเองนี้โดยการเจริญพุทธานุสติ โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ มีองค์พระพุทธรูปเป็นตัวแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ปิดประตูอบายภูมิได้ เพราะอานุภาพแห่งการเจริญพุทธานุสติ ระลึกถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ให้ดำเนินไปเป็นชีวิตจิตใจในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน จนกระทั่ง ท่านมาปรากฏอยู่ในกลางใจของตนเองได้ และติดอยู่ตลอดเวลา ก็จะมีอานุภาพที่ไม่มีประมาณปิดประตูอบายได้ เพราะใจก็จะผ่องใสไม่เศร้าหมอง มีสุคติเป็นที่ไป หลังจากละจากโลกนี้ไปแล้วก็จะมีกายใหม่เป็นกายทิพย์ที่สวยงาม มีรัศมีสว่างไสว มีสมบัติอันเป็นทิพย์มีวิมานอยู่ในสวรรค์ มีบริวารเกิดขึ้นมากมาย หรือถ้าปรารถนาจะไปบังเกิดในพรหมโลก ก็สามารถเป็นไปได้ มีพุทธภาษิตที่ปรากฏในสุภูติเถราปทานตอนหนึ่งว่า ท่านจงเจริญพุทธานุสติอันยอดเยี่ยมกว่าภาวนาทั้งหลาย ท่านเจริญพุทธานุสตินี้แล้วจักยังใจให้เต็มได้ ในอดีตกาลนั้นมีพระอรหันต์รูปหนึ่งชื่อว่า ระโหสัญญิกะเถระ ถ้าเป็นพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่อายุ7 ขวบ เป็นสุขาปฏิปทาคิปาพิญญา คือผู้ที่ปฏิบัติได้สะดวกตรัสรู้ได้รวดเร็ว แม้มีอายุเพียง7 ขวบเท่านั้น ก็ได้บรรลุคุณวิเศษมีอภิญญา6คือหูทิพย์ตาทิพย์ระลึกชาติได้ รู้วาระจิตมีอิทธิฤทธิ์ ทำอาสวะให้สิ้นได้ และถึงพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ คือมีปัญญาแตกฉานในอรรถในธรรมะในภาษาและในปฏิภาณไหวพริบ เป็นธรรมดาของพระอรหันต์ทั้งหลายเมื่อท่านได้บรรลุพระอรหัตผลแล้วจะระลึกชาติหนหลังได้ที่เรียกว่า บุพเพนิวาสานุสติญาณ ย้อนไปดูประวัติการสร้างบารมีของท่านเอง เมื่อพบเห็นว่าในแต่ละภพแต่ละชาตินั้น ท่านได้ทุ่มเทสร้างบารมีอย่างเต็มที่ ก็จะเกิดความปีติปราโมทย์ในใจของท่าน พระระโหสัญญิกะได้เล่าเรื่องในอดีตชาติของท่านว่า ทุกชาติที่ผ่านมา ท่านได้บำเพ็ญกุศลไว้มากมาย ได้พบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาหลายพระองค์ อีกทั้ง มีความเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่งในพระพุทธองค์จะระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อยู่เสมอๆมีใจผูกพันกับพระรัตนตรัยตลอดเวลา ได้สั่งสมมหากุศลด้วยการเจริญพุทธานุสติ ทำให้ท่านมีอุปนิสัยแห่งการบรรลุมรรคผลนิพพาน ในชาติหนึ่ง ท่านได้ไปเกิดในยุคที่ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น ที่เรียกว่า กาลวิบัติ คือช่วงเวลาที่ว่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระพุทธศาสนานั่นเอง มนุษย์ในยุคนั้น จึงหมดโอกาสได้รู้จักพระพุทธศาสนา มิได้รับรสแห่งพระสัทธรรม ถ้าใครไปเกิดในยุคนั้น ก็เท่ากับว่าเกิดมาเปล่าประโยชน์ หาแก่นสารสาระอันแท้จริงในชีวิตไม่ได้ ในสมัยนั้นท่านได้เกิดในตระกูลของพราหมณ์ในเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองแห่งหนึ่ง ครั้นเจริญวัยขึ้นก็ได้ไปศึกษาศิลปวิทยา จนประสบความสำเร็จ แต่เนื่องจากท่านเป็นผู้ที่สั่งสมบุญเก่ามาดีจึงมีปัญญามองเห็นว่าความรู้ที่ตนมีอยู่นั้นหาแก่นสารอะไรไม่ได้ แล้วยังเป็นทางมาแห่งบาปอกุศลอีกด้วย ยากที่จะประกอบอาชีพให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ ท่านจึงได้สละเพศฆราวาสออกบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์ เมื่อบวชแล้ว ก็เป็นผู้มักน้อยสันโดษประพฤติพรหมจรรย์ จนมีผู้ศรัทธาเลื่อมใสได้ขอเป็นลูกศิษย์มีบริวารถึง 3,000 คน ออกบวชตามเป็นฤาษีอยู่ในสำนักของท่าน ตั้งอาสมอยู่ใกล้ภูเขาวัสภะเป็นยอดเขาที่สูงรองมาจากภูเขาหิมวัน ซึ่งนักพรตในยุคนั้นถือว่าเป็นภูเขาที่เป็นสัปปายะที่สุด ท่านฤาษีได้สั่งสอนศิษย์เหล่านั้นอยู่นานถึง 3,000 ปี แต่ก็ยังไม่ทราบถึงสรณะอันแท้จริง ท่านจึงคิดว่า เราเป็นอาจารย์ของศิษย์เหล่านี้ก็จริง เป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในฐานะที่ควรแก่การเคารพกราบไหว้ แต่น่าเสียใจที่เราไม่มีอาจารย์ แม้ที่พึ่งที่แท้จริงของเราก็ไม่มี คิดได้ดังนี้แล้วก็เกิดความละอายแก่ใจ จึงได้เรียกประชุมศิษย์ทั้งหมดแล้วกล่าวกับศิษย์ทั้งหมดว่า ท่านทั้งหลายอาศัยเราเป็นอาจารย์ แต่เรานี่สิไม่อาจจะแนะนำหนทางหลุดพ้นให้แก่ท่านทั้งหลายได้ เราไม่ทราบถึงการบรรลุอมตะธรรมอันสูงสุด ขอให้ท่านทั้งหลายจงอย่าได้เป็นผู้ประมาท แล้วท่านก็รู้สึกละอายใจแก่ตนเองที่ชีวิตไม่มีแก่นสาร แม้ศิษย์ทั้งหลายก็ไม่มีใครรู้ว่าอะไรคือสาระที่แท้จริง ดังนั้นท่านจึงปลีกวิเวก โดยหาที่สงัดเพื่อปรารภความเพียรอยู่ตามลำพัง ในขณะนั้นเองบุญเก่าของท่านได้ส่งผลตามมาทัน ได้กระตุ้นเตือนจิตสำนึกของท่านให้ระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเนื่องจากในอดีตชาติท่านได้เคยเจริญพุทธานุสติไว้เนืองนิด แม้มาเกิดในยุคที่ไม่มีพระพุทธเจ้าก็ตาม แต่ท่านก็นึกถึงขึ้นมาได้ แล้วทำจิตของท่านให้เลื่อมใสในพระญาณของพระทศพล เกิดความปีติมีใจผ่องใส นึกถึงพระพุทธเจ้าเอาไว้ในใจ โดยทำความรู้สึกคล้ายกับว่า ได้นั่งอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระบรมศาสดา ท่านนั่งขัดสมาธิคูบัลลังก์อยู่บนอาสนะที่ปูลาดด้วยใบไม้ ทำความเพียรไม่เลิกรา จนกระทั่งสิ้นชีวิตอยู่ในอิริยาบถนั่นเอง ด้วยอานุภาพแห่งใจที่ผ่องใสไม่เศร้าหมอง เมื่อละจากโลกนี้แล้ว จึงไปบังเกิดในพรหมโลกสมกับที่พระพุทธองค์ได้ตรัสความว่า เมื่อจิตผ่องใสไม่เศร้าหมองบุคคลพึงหวังสุคติได้ ด้วยอานิสงส์ที่ท่านได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ในกัปที่31แต่กัปนี้ ไม่เคยรู้จักทุกขติเลย คือไม่เคยตกไปสู่อบายภูมิไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานใดๆในกัปที่27ที่ผ่านมาท่านได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการทีเดียว ภพชาติสุดท้ายในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ท่านเกิดในตระกูลที่สูงศักดิ์ ที่มีความพรั่งพร้อมด้วยโภคสมบัติ พออายุได้7 ขวบบุญเก่าก็มาเตือนและสอนตัวตนเองได้ว่า สิ่งทั้งหลายในโลกล้วนไม่เป็นสาระ ไม่เป็นแก่นสาร เกิดความเบื่อหน่ายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส จึงได้ออกบวช และในขณะที่พระอุปัชฌาย์เอามีดโกนจรดที่ปลายผม พระระโหสัญญิกะ ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทันที ดังนั้นการเจริญพุทธานุสติจึงมีอานิสงส์อย่างมาก เป็นเหตุให้บรรลุมรรคผลนิพพานตั้งแต่เยาว์วัย ถ้าหากใครระลึกถึงพระพุทธเจ้าเอาไว้ในใจอยู่สม่ำเสมอ จิตใจก็จะผ่องใสปิดประตูอบายภูมิได้ เมื่อละจากโลกนี้ไปสู่สุคติแน่นอน เมื่อถึงคราวต้องมาเกิดในเมืองมนุษย์อีก ก็จะเกิดในตระกูลที่ดี มีโภคสมบัติ เรียบพร้อมบริบูรณ์ได้ดังนี้ การนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ จึงมีอานิสงส์เป็นอย่างมาก มีผลอันไพบูลย์ทำให้มีความสุขสดชื่นเบิกบานผ่องใสขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้น จงหมั่นประคับประคองใจให้นิ่งเป็นสมาธิให้ได้ทุกวัน เพื่อใจของตนจะได้สะอาดบริสุทธิ์ และเข้าถึงสันติสุขที่แท้จริงกันนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ